Final Round Final Round Battle of Talingchan นะคะ ระหว่าง deck กะปอมกับ deck อัศวิน
เปลี่ยนสองใบครับ วินปกติเล่นอยู่แถวไหนครับ
เล่นอยู่นครปฐม
ไกลแล้วเนี่ย
นครปฐม
ไกลแล้วเนี่ย
โรงเรียนอยู่แถวนี้
อ๋อ ก็เลยว่างมาเล่นวันนี้เหรอ พี่เล่นอะไรนะครับคุณชุดเทิร์นโจสองหนึ่ง
อ่านั่นนั่น
สอง
เราเคยล็อกเสกหายได้เท่าไหร่
เสกเหรอ
เออเนี่ยเสก
สามร้อยสี่ร้อยเออสามร้อยสี่ร้อยใช่ ดวงดีจัง
ได้สิทธิ์ได้เออร้อยได้ไหม
อันนี้ขยับได้ปะ
ไม่ไม่
โอเค อ่ะจากเด็กครับ
เดี๋ยวเริ่มหลังเริ่มหลัง ผมว่าผมจะทำเด็กอยู่รวมปุ๋ยฮอนอยู่ กี่ใบประมาณแปดล้านใบแล้วตอนนี้
จนหนึ่งครับ ตีเลย
หกใบหกโอ้โห
ผ่านครับ
ไม่กดเลย เผื่อว่าพูดก็ของป่าเจริญเนี่ย
มือหนึ่ง เลื่อนหนึ่ง อ่ะ ตี ผ่านครับ ได้เลย แตก คำสั่งเสียมันชาวไม่ได้มันเทคในหลุมแต่เราต้องเรียงให้เสร็จก่อนว่าจะไปไว้ไหน
อ่ะ
เลือกกับ วีดีเวีย ไว้บนอ่ะคำสั่งเสียนะ
เวลาแบบนี้
ไม่เจอ
ผมว่าผมโกงนะครับสองเลือด อ่า
ใส่เช้าซะเยอะเลย ของดีปารัวๆโปรแกรมโดนแบนแล้ว
แก้คือแกงแก้ทุกอย่าง
บ้ามากเนาะ
แผ่นใหม่
โคตรเยอะ
อ่ะ จุดหนึ่งครับ
สายเวทอยู่ไหน
ผ่านเลย
เรียกร้องโหยหาสายเวทใช่สายเวทอยู่ล่างสุดเลยนะ
จากไหนครับ
ได้ครับไม่ขาดไม่มีอะไรครับ
จากเด็ก
แต่มือเยอะแล้วเกิน
จ่าย ผ่านไหม
ผ่านแล้ว
จุดหนึ่ง ผ่านเลย
ตั้งนี้ไม่ต้องกลัวแกงแล้ว
ผ่าน
จุดหนึ่ง ผ่านครับ หกหรอ
แปด
แปดโอเค
เจมส์บอกนะว่า
เบอร์สี่
เพื่อนอะไรใหญ่
ผ่าน
มือหนึ่ง เลือดหนึ่ง อะไรไหม เจมนะ มือสองใบใช่ไหมครับ
รับตัวเอง
ไว้ใต้
หนู
เทคเจม ไว้บน บนแหละ ตี
โอเคอันนั้นสองมันมันปิ้นผิดนะ
ผ่านครับ
ไอ้โยม
ตัวสอง
เหมือนก็เหมือนกับไอ้ตัวเนี้ยเนาะ
เจริญ
กัน
หนึ่ง สอง ผ่านครับ
ผ่าน
เจหนึ่ง ตีเลือด
ไอ้ที่ไปฉันรู้แล้ว
ผ่านเลย
เอานะ ก็เธอตัว
หวน
ได้ครับ เจ็ด ได้เลย โอเคครับ
อะไร
จุดหนึ่ง
แล้วนารายชนนาราย
ทำได้ไหม โอเคเอ้ย
เอ้ยมัน
โอเคโอเคเด็กเจมนะ พอดแคสต์อยู่ที่เดิมครับ
มันอยู่ที่ว่ามือใครเยอะกว่าแล้วตอนนี้
จอไปแล้วตี้
เหลือสอง มือผมเหลือสอง
ตี้
เรื่องผมมีเวทที่ต้องการแล้ว
ผ่านครับ
ตัวเลื่อนหนึ่ง
เหลือสี่
ได้
หลุม
อันนี้ก็เหลือสี่
ครับ
ตัวหนึ่ง
โอเค มีปะ ทำไม่เสร็จก่อน ดาบกับนะโอเคคำสั่งเสียนะ โดนกินนารี มีกับเด็กสาวแป๊บนึง ครับ
อุบัติเหตุนะครับ
ได้
ไอไอตัวคำสั่งเสียมันได้จุติไหม
ไม่ได้ครับหมายถึงตัวที่ลงมาจากคำสั่งเสียไม่ได้จุด
ไม่ไปขังกู อ่าตัวนั้นนอนแล้ว
จุดหนึ่ง
อันนั้นก็สองสอง นั่นนั่งสองเนาะ
ตีเลือด ผ่านครับ
นาราย แล้วตรงไหนเนี้ยใบอะไร เดี๋ยวดูเร็วด้วย อ่ามีใบเดียว มือผมมีใบเดียวตอนนี้
โอเค
ไหน
ครับ โอเค
น่าจะเอานารายนารายเล็กทำนารายใหญ่แน่
โอเค ได้ จุดหนึ่ง แต่แลน เทคแลนครับทิ้งสามเจมหรือมากกว่าเปิดท็อปกองห้าใบ
มันสอง
สองสองใบ ทิ้งเจมรวมกันให้ได้สามหรือมากกว่า
อ๋อเจม
อ่าใช่ให้รวมกันให้ได้สามหรือมากกว่าเป็นสี่เปิดห้าใบ
แล้ว ขอ
กูเวียงขึ้นมือ ที่เหลือกับเด็กสับ แล้วก็ผ่านเลย ครับตัดให้หน่อย
ที่ที่สองก็มันเวลาไม่พอ
เจริญลง
ได้ครับเสร็จได้เลย โมดา โอเค ต้องสับก่อนปะ แล้วค่อยวางไอ้ใบนั้นต้องไปเออ
แชมป์อ่ะ
ครับ โอเค
ไป
ไม่มีมอนเตอร์ มือผมก็มีมาเชี่ยเลยตอนนี้
จริงบ้าง
มือหนึ่ง สับเฮ้ยได้ได้ได้ ไม่ทำอะไรนะ
ไม่สิ
ไม่เจ็บไอ้นี่ว่า เกินไหมกว่าเดี๋ยวผมให้สองชิ้นได้เลย
สี่ใบครับ แปด
เจ๊เอาเด็กกลางที่หลัง
จุดหนึ่งจากภูเวียงครับ อิสานโน ได้ครับ เทคแลน สามเจม
หมอมาแล้วแน่เลย
เอาเจมขึ้นมือนะ
แต่ไปแล้วเลยเชิญ
เชิญครับ
ตอนนี้โล่มือสูทำอะไรไม่ได้ ต้านทานอะไรไม่ได้แล้ว
ผ่านเลย
มือหนึ่งตัวสอง
ครับ
เดี๋ยวหมอมารอบเนี่ย
โอเค
เทคกาเวนเทคดาบ
เทคดาบ ครับผม
เอาเท่าไหร่
สี่
เป็น
เจอหนึ่ง
ตีแล้ว
ตายครับ
ผ่านเลย
เจอหนึ่ง
การลิ้นให้หน่อย การลิ้นให้หน่อย
สี่ใบ
ไหนก็ได้ของไหนก็ไหน
เจอหนึ่งผู้เวียง เจม บนครับ เอกแลน จิ๊บ กับเล็กสับ โดดลงเลย เชิญครับ ผ่านเลย เจ้าสอง เอกแลน ลงเลยครับ สี่เลือด ขอบคุณครับ สูสีอยู่ เกือบแย่อยู่เหมือนกัน โอ้ยแต่น่าเล่นได้เลยนะ แต่น่าก็ต้องลงอูดนะ อูดยิงสองเออ อีเกียได้ด้วย ตลิ่งจบแล้วนะครับวิดีโอ โต๊ะหนึ่งเลขห้าครับ